เห็นปะเป็นไง
ไม่ต้องถือเลยเหรอ
เออแซ่บปะ
แซ่บ
เป็นไง แซ่บปะคัก
ผักเลยค่ะ
เออไผ
หอม
มันสิออกกินบักกินบักม่วงน้อยเนาะมันมันจะแซ่บกว่าบักม่วงไงน้ำดอกไม้ไหลเติบเนาะ
หอมแบบธรรมชาติ
แซ่บปะ
บ่ปากอ่อน
ผู้ใดได้กินเนี่ยหัวกับสีแดงสิล่ะ <laughs> กับว่าอ้วนเพราะมันกินแบบแบบมันไม่มีความอ้วนในในมะม่วง มันจะบ่หวานหลายเออแซ่บคัก
ติดคอพี่น้องแซ่บหลาย
เออแซ่บคัก อร่อย
ได้เข้าไป
สวัสดีค่ะดาวฟ้าสิบายโบกบักม่วงนะจ๊ะกับคนสวยนี่จ้าคนสวยไปแล้ว
สวยค่ะ คนสวยหันหน้าเขากล้องนะ
คนสวยสิเอาใบโบกได้บัดทินยา สิกินข้าวกับใบโบกนะจ๊ะ เอ้ยมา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  ดาวฟ้าจะพาใบโบกบักม่วงน้อยเด้อ แซ่บบ่แซ่บกันลองเบิ่งนี่แหละ มะม่วงน้อยสุกใบโบก โบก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  ปาดบักม่วงน้อยใบโบก ปาดออกแล้วเราก็เอาอย่างนี้มัน เห็นบัว หอมหวานกรอบอร่อย แล้วก็บีบในมันออกพี่น้องบีบในมันออกด้วยนะ บีบในมันออก กึด แล้วเอาโบกตัวนี้มันบายเข่าเลย เดี๋ยว เข่านี่ยัดยัดโบกเลยยัดโบกเข้าไป เนี่ย ยัดโบกเข้าไป หนึ่งโบก เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เลี้ยงไปแล้วก่อนมันกินได้เดียว
เลี้ยงไว้ก่อนเราจะกินเดียวเฮ็ดจักสามโบกก็อิ่มแล้ว ปาดเลยปาดออก ม้วนออกของไว้ก่อน บ่น่ากินบ่ บีบออก บีบม้วนออก เหลือแต่โบก บีบในออกเหลือโบกมันไว้ แล้วก็ยัดเข่าใส่โบกมันแบบนี้ ใบโบกมะม่วงน้อย สมัยก่อนกินข้าวกับบักม่วงนี่แล้วแล้วคาบพี่น้องเอ้ย ใบโบกพี่น้อง แซ่บอีก ใบโบกแซ่บ อืม หน่วยมันบ่ทันนั่นบาย ม่วงนานี่นาม่วงน้อยสุก ปีละเที่ยบางม่วงเลย ไม่กดเกิดสามเดือนเที่ยเด้อ เกิดปีละเที่ย มันก็จะเป็นหมากให้เขา กิน มันคือบักม่วงชุ่มน้ำดอกไม้เด้อสามเดือนเกิดทีหนึ่งเนาะ ความหวานเลยหน่อย ใบโบกบักม่วง อืมแซ่บครับ ใบโบกมะม่วงน้อย อืม
สดสดร้อนร้อน
ใบโบกพี่น้องใบโบกยัดเขาเลยเห็นบ่เขาโบกใบ เรียบร้อยค่ะ สามโบกค่ะ ลองกินมึงดู อ่าลองกินใบโบกสิ
โอ้ยแสบผักมึงมือในกันเด้
เออเห็นบ่เออเห็นบ่เพียงใด
อืม เรื่องถือเลยเหรอ
เออแซ่บบ่อืม
อืมอืม แซ่บ
เพียงใด <laughs> แซ่บบ่คัก
ผักมันถือเลยค่ะ
เออไผ
หอม
อืมมันติออกกินบักกินบักม่วงหน่อยเนาะมันมันจะแซ่บกว่าบักม่วงไงน้ำดอกไม้ไหลเติบเนาะ
หอมแบบธรรมชาติ
อืมแซ่บบ่
เบาๆอ่อนๆ
ผู้ใดได้กินเนี่ยหัวกะสีแดงจังซี่ล่ะ <laughs> กะบ่อ้วนพร้อม
โอ้ย
กินแบบแบบมันไม่มีความอ้วนในในมะม่วงอ่ะมันจะบ่หวานหลายเออแซ่บคัก
กินแบบบ้านๆบ่ ติดคอพี่น้องแซ่บหลาย
อืม เออ เออแซ่บคัก อร่อย ไปโบก
ใบโบกหมกม่วงหมกม่วงน้อยค่ะ
เออสามลูกอิ่มเลยค่ะ
ลูกนึงก็ ไปเครื่องท้องแล้วค่ะ
<laughs>
อิ่มแล้วลูกนึง
อืม
กินก็หมกปลาซิวแล้วก็เลยอิ่มเนี่ยหมกปลาซิวยังยังค่ะ
เออ เออแซ่บคัก
แซ่บหลาย
อืม
อยู่แต่บ่มีคนนั่งข้างนั่งกินน้ำ
เว้ยว่าสิว่า ขาดคนเคียงข้างมันเถอะ
ขาดคนมันห่อนอยู่น้ำกันมาได้ทั้งโควิดหลาย
อืม แม่น
มันสิติด
ต้องแยกกันอยู่
แยกกัน
ปาดแบบนี้ก็ได้ ปาดได้เลย ปาดแบบนี้เขาก็ เอาข้าวไข่ตุ้ยเลยนะ อืม แซ่บครับ เขาบายโบกเขา เฮ็ดเป็นแผ่น เขาเขาตุ้ย อืม
เดี๋ยวสิเทให้
ใบบุกใบบุกบ่ใบบุกเลยเขาเห็นแล้วเช็ดเลือดเลยวัน
นี่บอกพี่ป้า บ่เคยฟังจักเทื่อ บ่ โอ้เพลงโควิด บ่มันเพลงโบราณ
หวาน ใบโบกใบโบกใบโบก ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเฮ็ดดีๆเนียงเข้าไปใน